สวัสดีครับบ่าวบรรณ์ บ้านท่งพี่น้อง นี่ก็เป็นมื้อที่ 4 แล้วพี่น้องเนาะ มื้อที่ 4 แล้วพี่น้อง ที่บ่าวบรรณ์ได้ร่วมเดินทางกับหลวงปู่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ มื้อนี้หลวงปู่บ่ได้พัก อยู่ในวัดครับมื้อนี้ คือเป็นวันพระเนาะ หลวงปู่ขอปลีกวิเวก ว่าง่ายๆ อยู่ในสวนป่าเนาะพี่น้อง ในสวนป่า ประชาชนชาวบ้านอยู่ในป่าก็มาล้นหลามคือเก่าพี่น้อง หลายคือเก่าครับ ครับ ได้หยังครับผม
ส้มโอค่ะ
นี่เป็นอำเภอหยังก่อครับนี่
อันนี้เหรอคะ
ครับผม ตรงนี้ครับ
อำเภอกาบเชิงค่ะ
อำเภอกาบเชิง
ตรงนี้เป็นของอนุรักษ์
ของอนุรักษ์ใช่ไหม สวนป่าใช่ไหม ใช่ ครับผม ครับผม อำเภอ เขาอำเภอกาบเชิงอยู่
ค่ะ
ยังไม่ถึงอำเภอบัวเชดใช่ไหมครับ
ยัง ยังค่ะ ยัง
จังหวัดสุรินทร์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ แม่ขาวที่เพิ่นเลื่อมใสศรัทธาเนาะ เพิ่นก็มาแต่เช้า มื้อนี้บ่าวบรรณ์มาสวยครับ ตื่นสวยมื้อนี้ ตื่นสวยหลังจากท่านเดินธุดงค์ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาพี่น้อง 2 ตุลานี่ก็เป็น 50 กว่ามื้อแล้วพี่น้องที่หลวงตาได้เดิน มากหน้าหลายตาพี่น้อง อยู่ที่สวนป่ากาบเชิงพี่น้อง มื้อนี้พิกัดอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง เป็นวันที่ 50 กว่าที่หลวงตาได้ธุดงค์พี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาเนาะพี่น้องเนาะ 2 ตุลาไล่มาเบิ่งพี่น้อง 50 เกือบ 50 วันครับ ที่ท่านได้ธุดงค์มาเนาะ ตั้งแต่นครพนม ก็สิกลับไปนครพนมคือเก่าพี่น้อง ไปเรื่อยๆ นี่ก็ล้นคือเก่าพี่น้อง
จะไปเส้นเขื่อนนะครับ หลวงตาจะไปพักเขื่อน
แล้วก็เมื่อวานคุย เมื่อเช้า เมื่อวานก็กลับไปดูให้นะครับ หลวงตาเยื้อนเราก็ เจ้าคณะจังหวัดท่านก็เลยอยากให้หลวงตานี้ เมื่อกี้คุยสรุปกันก็ใช้เส้นทางนี้นะครับ บอกพี่น้องด้วยเด้อ
ประมาณ7 โมงพี่น้อง หลวงเต่าก็ ร่วมเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ธุดงค์ เริ่มออกจาก ที่พักแล้วพี่น้อง พิกัดก็คือสวนป่ากาบเชิงเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง สิเขาไปเขตของอำเภอบัวเชดพี่น้อง
ผู้หญิงนะครับอย่าให้โดนตัวหลวงตานะครับ ผู้หญิง ระวังนิดนึงนะครับผู้หญิงนะครับ ระวังโดนตัวหลวงตานะครับไม่ต้องก้มกราบก็ได้นะครับ ผมไม่โดนตัวหลวงตาเขานะครับ ยื่นหัวเข้ามาใกล้ครับอย่าให้หลวงตาก้มมาเยอะ หลวงตารับประเคนแล้ววางไว้เลยเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บลูก ผู้หญิงนะครับระวัง
อืม
ผู้หญิงนะครับระวังโดนตัวหลวงตานะครับ
ตรงนี้พี่เน้นก็ร่วมสู่ไปอีก
ผู้หญิงนะครับอย่าให้โดนตัวหลวงตานะครับ อย่าก้มต่ำมากครับอย่าให้หลังหลวงตาไม่ดีอย่าก้มต่ำเยอะครับอย่าก้มต่ำเยอะยกประเคนครับน้ำยกประเคนยกแตะที่ผ้าครับวางเลยครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ ผู้หญิงนะครับระวังโดนตัวหลวงตานะครับผู้หญิงนะครับ ผู้ชายขยับหัวเข้ามาใกล้ๆครับผู้หญิงนะครับระวังโดนตัวหลวงตานิดนึงกระเป๋าวางเลยครับหลวงตาไม่แตะให้นะครับกระเป๋าวางเลยผู้หญิงระวังตัวหลวงตานะครับผู้หญิงกระเป๋าวางเอาหลบไปเลยครับกระเป๋า
หลายคือเก่าพี่น้อง แน่นตึ๊บคือเก่า บารมีศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ เลื่อมใส
น้ำวางเลยครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บครับน้ำหลวงตาแล้วประเคนแล้ววางเลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บหรือไม่จะเอากลับไปทำน้ำมนต์ก็ได้นะครับ
ครับ
เอากลับไปทำน้ำมนต์ก็ได้นะครับที่หลวงตารับประเคนแล้วอ่ะ
ปิดทางเลยพี่น้อง
ผู้หญิงนะครับระวังหลวงตานิดนึงนะครับผู้หญิงนะครับระวังหลวงตานิดนึงถอดหมวกครับถอดหมวกครับ
ครับผมขออนุญาตเป็นแถวเดียวครับทุกท่านครับ
ผู้หญิงอย่าให้โดนตัวหลวงตานะครับไม่ต้องก้มหัวมากนะครับอย่าให้หลวงตาก้มเยอะนะครับหลังหลวงตาไม่ค่อยดีนะครับ
ขออนุญาตเป็นแถวเดียวนะครับ ครับผมครับขออนุญาตเป็นแถวเดียวนะครับ
ผู้หญิงนะครับระวังหลวงตานิดนึง ระวังหลวงตานิดนึงนะครับผู้หญิงระวังหลวงตานิดนึง
ไป
ระวังหลวงตานิดนึงนะครับผู้หญิง วางเลยครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ตามมาเก็บหรือไม่ก็เอากลับไปบูชาที่บ้านก็ได้นะครับดอกไม้ ผู้หญิงระวังหลวงตานิดนึงนะครับผู้หญิงระวังหลวงตานิดนึงไม่ต้องก้มต่ำนะครับหลวงตาหลังไม่ค่อยดีนะครับ น้ำยกถวายแล้ววางเลยครับยกถวายหลวงตาแล้ววางเลยเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ ผู้หญิงนะครับระวังหลวงตานิดนึงน้ำยกเลยครับน้ำยกเลยยกแตะที่ผ้าหลวงตาเลยครับวางครับวางเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ วางไว้งั้นครับแตะของอย่างเดียวครับแตะของไว้ครับแตะของโอเคครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ ผู้หญิงนะครับระวังหลวงตานะครับอย่าก้มต่ำนะครับผู้หญิงอย่าก้มต่ำ หลวงตารับแล้วเอาไปบูชาที่บ้านนะครับดอกไม้เอาไปบูชาที่บ้านได้เลยน้ำวางไว้เลยครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บ ผู้หญิงอย่าก้มต่ำครับเงยหัวขึ้นมาหลวงตาก้มไม่ถึง ผู้หญิงนะครับระวังหลวงตานิดนึงนะครับไม่ต้องก้มต่ำนะครับ แตะที่น้ำครับแตะที่ของถวายครับแตะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ อย่าก้มต่ำนะลูก ยกถวายหลวงตาเลยลูกยกถวายหลวงตาเลย เสร็จแล้ววางไว้ลูกเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บวางเลยครับคุณยายเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ ผู้หญิงระวังหลวงตานิดนึง ถวายครับแตะเลยครับแตะเลย
ได้ไป
เปลี่ยนใจอยากได้บุญ
เปลี่ยนใจอยากได้บุญสามองค์เนาะ